ชมรมภูมิพลังแผ่นดินค่ะจัดงานปาฐกถาภูมิพลังแผ่นดิน เรื่องรัตนะของแผ่นดินจักรินราชสุดานะคะเพื่อสื่อสารพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีให้เยาวชนนำไปเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็เป็นต้นแบบในการดำเนินชีวิตค่ะ นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีค่ะปาฐกถาภูมิพลังแผ่นดิน เรื่องรัตนะของแผ่นดินจักรินราชสุดาเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุครบห้ารอบในวันที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีพระราชปณิธานและบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของปวงประชาอย่างต่อเนื่องยาวนานทั้งด้านการศึกษาเทคโนโลยีและพระองค์ยังทรงเป็นที่รักของปวงชนชาวไทยส่วนการจัดงานเฉลิมฉลองในปีนี้ค่ะเป็นสิ่งที่ปวงชนชาวไทยพร้อมใจจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เพื่อให้สมพระเกียรติของพระองค์ดังนั้นจึงจะเผยแพร่พระราชกรณีพระราชกรณียกิจให้เยาวชนประชาชนรุ่นใหม่ได้รู้สึกใกล้ชิดและเรียนรู้แนวทางพระราชดำริของพระองค์เพื่อนำไปเป็นแรงบันดาลใจและต้นแบบในการทำงานรวมถึงการดำเนินชีวิตด้วยค่ะ